สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาเช็คหม้อแปลงว่าดีหรือเสียนะครับ ตัวนี้เป็น หม้อแปลงของไมโครเวฟนะครับ ยี่ห้อชาร์ปนะครับ อาร์ สองสี่หนึ่ง ครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นไฟเข้านะครับ ไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เอ ซี นะครับ นี่ครับ จุดนี้นะครับ โคนี้ครับ นี่ครับ ก็มาดูไฟออกของเรานะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะไปหาแมกนีตอนนะครับ ไฟเอาพุตนะครับ นี่ครับ หาแมกนีตอนข้างบนนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็คู่นี้นะครับ จะไปเข้า capacitor นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ ฝั่ง output นะครับ เข้า capacitor แล้วก็อีกขา capacitor อีกตัวหนึ่งก็จะเข้า ชุดกาวตัวนี้นะครับ แล้วก็ ชุดนี้ครับ จุดนี้ก็ต่อลงกาวนะครับ นี่ครับ เส้นนี้ก็จะไปแมกนีตอนนะครับ ตรงนี้ก็จะลงกาวของ ไดโอดนะครับ ตรงนี้ ต่อคู่กันนะครับ ครับ ก็มาวัดดูนะครับว่าหม้อแปลงนี้จะเสียไหมครับ ก็ นี่ครับมัลติมิเตอร์เรานะครับ ปรับย่านไปที่ คูณ สิบ เค นะครับ นี่ครับ ย่านไปที่คูณ สิบ เค นะครับ นะครับ ก็ test ดูครับ อ่า ขึ้นปกตินะครับ แล้วก็ทำการวัดดูนะครับ อ๋อ ขึ้นปกตินะครับ นี่ครับ วัดขั้วฝั่ง input นะครับ ฝั่ง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ฝั่งไฟเข้านะครับ ก็หม้อแปลงก็ไม่เสียนะครับ ฝั่ง input นะครับ นี่ครับ ก็ วัดได้นะครับ วัดกาวนะครับ กาวจะมีนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ถอด ขั้วออกนะครับ จะขึ้นนิดหน่อยนะครับ แค่นี้ไม่ลงนะครับ ไม่ลงกาวนะครับ แค่นี้ นะครับ ก็วัดฝั่ง input นะครับ ไปฝั่ง output นะครับ นี่ครับ เสียบมาเลยครับ อ่าครับ ครับ ขึ้นปกติครับ หม้อแปลงไม่เสียนะครับ พอดูนะครับ ไม่ลงกาวนะครับนี่ครับนี่ครับเห็นไหม นี่ครับ คือไม่ลงกาวนะครับ วัดสายกาวดูครับตัวนี้ครับตัวนี้จะขึ้นนะครับวัด เส้นนี้จะขึ้นครับ เพราะมันต่อกับ ตัว โครงของ หม้อแปลงนะครับ นี่ครับ นะครับวัดจะขึ้นนะครับตัวนี้ นี่ครับ นี่วัดกับโครงของเครื่องก็ขึ้นนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นะครับวัดกับโครงครับ นี่ครับ นี่ครับ คือตัวนี้มันจะต่อ เข้าโครงกับหม้อแปลงนะครับเพราะฐานหม้อแปลงเป็นพวกเหล็กพวกสแตนเลสอลูมิเนียมนะครับเราจะต่อถึงกันหมดเลยครับ ก็จะขึ้นหมดนะครับ ตัวนี้ปกติครับ หม้อแปลงใช้ได้ครับหม้อแปลงไม่เสียนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ทำคลิปต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับในการเช็ค หม้อแปลงนะครับ ของตัว ไมโครเวฟนะครับนี่ครับ ไม่เสียนะครับตัวนี้ ถ้าถอดตัวนี้ออกจะไม่ขึ้นนะครับเพราะมันเชื่อมต่อกันมันเลย ลงนิดหน่อยนะครับลงกาวนิดหน่อยแต่ตัวนี้ไม่เสียครับหม้อแปลงใช้ได้ปกติครับ พอดีไม่อยากถอดตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับ มันถอดยากครับ เช็คแค่นี้ก็รู้แล้วครับ สุดท้ายนี้ก็ สวัสดีครับ